สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็โอ้โหเสียงรถดังมาก สวัสดีค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมพร้อมออกเดินทางไปไหน ไปซื้อของนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำเมนูอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะคะ ต้องขออนุญาตไปตัดผมนิดนึงนะคะ เพราะว่านัดช่างไว้นะคะ ช่างประจำหมู่บ้านของเรานะคะ ตัดผมก่อนต้องสวยก่อนต้องเป๊ะก่อนนะ โอเค
ที่แรกคุยนะคะ
สูสร้างกับไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ
จะสวยแล้วนะคะ ขนาดแบบแค่สระยังสวยเลยค่ะร้านนี้นะคะ
ไปนะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะช่าง ไปกันนะคะรีบมาก
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่แมคโครนะคะ ก็ต้องมืดก่อนอะไรก่อน
นี่ไป นี่ อาจจะต้องรอคนนี้แหละนะ นี่ไปชีวิต
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแมคโครแล้วนี่นะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ตรงไปที่อาหารทะเลนั่นเองนะคะ นี่เลย เพลงดังมาก แล้วก็
ปลากุ้งขาวเลยนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ ก่อนจะถึงบ้านนะคะ ตอนนี้อยากกินแบบว่า ชา
เย็นเดี๋ยวเราแวะซื้อแป๊บนึงนะ
นะคะ รอ ชาเขียวของเรานะคะ ผมก็จะสวยๆนิดนึง แล้วก็จะปอกกุ้งนะคะ ปอกกุ้งแล้วก็ปลาหมึกของเรานะคะ เตรียมน้ำ
น้ำเดือดไว้ลวกนะคะ ไว้ลวกให้มันสุกๆนะคะ
เราก็จะล้าง วัตถุดิบของเรานะคะ ปลาหมึกกับกุ้ง แล้วก็จะทำการลวกนะคะ ลวกกรุบๆนะคะ อันนี้จะโอ๊ย เอามาใส่ถาดรอ เอาอีกไหม เยอะแล้วนะ
เยอะแล้วค่ะ
ต่อไปเราจะลวกหมึกนะคะ หมึกสุกยัง
สุกยัง น่าจะสุกแล้วค่ะ
ลวกเยอะมัน ปลาหมึกของเรา
ขาวจั๊วขาวจั๊วน่าเจี๊ยะ
ใส่นะคะ เราจะเอาไป เตรียม ใหญ่มาก ดูสิดูถาด ถาดใหญ่เลยนะ
เบอร์เบอร์ค่ะเบอร์เบอร์
ตาแดเราก็อยู่ที่นอกบ้านของเราแล้วนะคะ ก็มีคุณขาวรอรับประทานอาหารทุกวันเลยนะคะ ให้ดูความสวยงามของเต็นท์ของเรานะคะ โอ้โห ไฟปิงปองนี้เราซื้อมาราคา 359 บาทนะคะ พิกัดใน Shopee นะคะ อากาศดีมาก ควรจะกินหมูกระทะ อุ้ยแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำ เมนูเหลาทะเลนั่นเองค่ะ นี่ นี่นะคะ กุ้งปลาหมึกที่เรา อะไรนะ ที่เราลวกเมื่อกี้นะคะ กับ วัตถุดิบของเรามีมะเขือเทศ มะนาว
พริกกระเทียมแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะปลาร้าแน่นอนนะสองคู่นี้สองคู่ซีนะคะวันนี้เราใช้
นี่เป็นน้ำตาลปี๊บด้วยนะคะ แล้วก็ครกกับสากนะคะ คือบรรยากาศดีมากนะคะ ค่ะวันนี้จะกิน เมนูเหลาทะเลกับพี่ไหมคะ
รอกินใช่ไหมพี่ขาวนี่ก็จะมานั่งประจำที่รอกินทุกวันนะคะเรานี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่า
ขาวบอกท่านผู้ชมหน่อยสิว่าวันนี้เราจะมาทานอะไร
ต่อไปแค่จะไปไหนเนี่ยไปตามพี่บี
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตำกันเลยนะคะ แล้วก็ไม่หนีจากเมนูตำสักเท่าไหร่นะคะ เมื่อไหร่นะสองท่านนี้จะมาเจอว่าเราแบบว่า ใช้ ทานประจำเลยนะคะปลาร้า เสียงรถ อะไรยัง โอเค เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ด้วยการอันดับแรกก็คือพริก อุ๊ยวันนี้เราไม่มีน้ำตาลทราย ยิ่งเผ็ดยิ่งดียิ่งอร่อยเลย
นี่ลูกก็นี่กระเทียมก็ตำพร้อมกันเลยนะคะมันจะกระเด็นไหม
ใส่น้ำตาลปี๊บไหมคะ
นะลงไปด้วยนะคะ นั่งรอ รอ อ้าว รอ รอนะ รอ รอ เดี๋ยวได้กิน รอ เดี๋ยวได้กินแน่ เดี๋ยวพลิกเสื้อนิดนึงนะคะ มันหนาวค่ะทุกคน เราก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาวออกมานิดนึงนะคะ ดูความ อุ๊ย ดูความพริกกระเทียม จะได้กินไหมวันนี้ มันรู้สึกมันจะไม่ละเอียดให้เราเลยอ่ะ
เหรอคะ แรงๆค่ะ
มันจะกระเด็นเลย
<laughs> ไม่วันนั้นหนูทำอยู่นะ
เหรอ ต้องแบบนี้ แค่พริกก็แบบว่าครึ่งครกแล้วนะทุกคน น่าอ้วนไหม ต่อไปเราก็จะใส่อะไรดีอ่ะ ใส่มะนาวเนอะ
ใส่
ใส่มะนาวลงไปเลย
นี่ มะนาวใหญ่มากทุกคนมะนาวต้องขอบคุณมะนาวจากตาออสนะคะ
เราไม่ต้องบีบหรอก เดี๋ยวเรา ลืมไรมีดค่ะ
มาแล้วค่ะทุกคนมากับชาเขียวนะคะเติมพลังนิดนึง
มะเขือเทศนะคะ หั่นสวยๆ เหมือนคนหั่นนี่แหละ เหรอ ตำได้ค่ะ หรือมาใส่ปลาร้าเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ลุงหม่ำจะเป็นคนคอลแลบนะคะ หิวแล้วเหรอ รอ รอ น่า เก่งมาก คือเขาแบบ เขาเก่งนะ บอกรอเขาก็รอนะคะ ลุงหม่ำคอลแลบนะวันนี้ หนาวเหมือนกันนะ <laughs> เข้ามาดูใกล้ๆเลย ดูสิ
น้ำลายไหลแซ่บนะคะเนี่ยคนรอกินก็รอไปนะ
โอ้ อ๋อ เราลืมน้ำปลาทุกคน ลืมน้ำปลาอีกแล้วนะ ใส่น้ำปลาลง 1 2 3 4 พอ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมยังไงดีอ่ะ ได้อยู่
อืม
ขอใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความ กลมกล่อม
อืมสีน่ากินมากเลยค่ะ
แล้วก็คนๆๆเอาเด้อ
พี่บี
นะคะ
จัดก่อนไหมคะ
ตัดก่อนก็ได้
จัดอันนี้ อันนี้
นั่งสวยๆรอจัดจานนะคะ
แผนกจัดจานของเรา
โอเค หลังจากที่จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามไหมคะ เราก็จะมาทำการเท น้ำเหลาของเรานะคะ เทแล้วนะ โอ้ โห เป็นไง
หอมมะนาวมากค่ะ
หอมมะนาวด้วยนะคะ ถั่วนะคะทุกคน
อุ้ยเมื่อกี้ลืมใส่ถั่วปนไปกับอัน
ไม่เป็นไร โรยทีหลังนะ แล้วเราก็จะมาคลุกนะคะ ขออนุญาตนั่งเลยแล้วกัน อุ้ยน้ำลายไหล จบEP นี้เราจะไปซื้อถ่านใหม่แล้วนะทุกคน โอเค เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เหลาทะเลของเรา เอาเป็นว่าตัวนี้เก็บนะคะ <laughs> เก็บ
เอาถ่านนี้แหละนะ
คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะทุกคน อุ้ยกุ้งใหญ่มาก เสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็จะเรียกคนมากินได้เลยคราวนี้ ก็จะนอนกันหมดเลย
โอ้ อ่ะ เราจะให้ น้องแพรวชิมนะคะ หมึกหนึ่งกรุบอ่ะ
อืม
เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากชิมให้ทุกคนดูนะคะทุกคน ชิมได้ ดีดี เปรี้ยวไปหน่อย อ้วนมาแล้ว กินไหม อ้วน
ปลาร้านะกินเหรอ
อุ้ย เอามะนาวไปกินด้วยอ่ะ กุ้งมันกรุบ หมากินก่อนคนแล้วนะ อุ้ย เดี๋ยวพี่ขาวน้อยใจอะลูก อ้าวขาวไม่กิน
หัวกุ้งขาวไม่กินเลยนะคะ
วันนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ ลากันไปก่อน ถ้า สนุกถูกใจก็กดไลค์ กันเยอะๆ คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะแชร์ด้วยนะคะ ให้เราด้วยนะคะ เผื่ออยากให้แบบ เราทำอะไรให้ดูก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หมูอ้วน สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ รอ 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 เก่งมากขอมือ
ขอมือเร็วขอมือ
ขอมือ ขอมือค่ะ
อ
เก่งมาก บ๊ายบายท่านผู้ชมด้วย
ืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน รอ อ้วนรอ อ้วน ขอมือ อ้วน อ่ะ อ้วนขอมือ
วันรอวันนี้วันนั่งลงรอรอวันรอวันรอรอหมูอ้วน
รอ รอกันรอ อ่ะ ขอมือ
ได้ฟังแล้ว
เอาไปเถอะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อุ้ยลม